ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านเขาแก้วเนี่ยคือวันที่ 1 ตุลาคม 2547 นะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของ นโยบายเร่งด่วนนะฮะก็คืออัตรากำลังข้าราชการครูเนี่ย มีไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนนะครับ มาตรวจสอบดู ถามครูบาอาจารย์ ก็ไม่รู้ ถามใครก็ไม่ทราบนะครับ นะดิ่งเข้าไป มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเลยครับสอบถามคณะอาจารย์นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู ปรากฏว่า ชุมชนบ้านเขาแก้วไม่ผ่านการประเมินจากสมศ.โอ้ยเดือดเลยฮะกลับมา ไม่ต้องทำอะไรกันละนะครับเร่ง นะครับมาเรื่องของคุณภาพการศึกษาด่วนเลย นะครับ เนี่ยนะฮะ เป็นปีครับกว่าจะ มี มาตรฐานการศึกษาตามที่สมศ.กำหนดนะครับแล้วก็ใช้เป็นหลักฐานยืนยันกับมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรเนี่ย นะฮะในปี 2548 คุณครูและนักเรียนสามารถประสบความสำเร็จนะครับได้ เกินกว่าเกณฑ์ของมาตรฐานสมศ.นะครับก็ขอแสดงความยินดีและก็สามารถไป ยื่นขอเป็นหน่วยฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูจากมหาวิทยาลัยกำแพงเพชรได้เป็นผลสำเร็จครับก็ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่นและจากนั้นมาก็ได้มีกำลังเข้ามาเสริมนะช่วยคุณครูบาอาจารย์ได้เยอะเลยนะขอบคุณทุกท่าน ที่เกี่ยวข้องครับ